วันนี้ป้าจะทำ ต้มส้มปลาทู นี่ป้าใช้ปลาทูสี่ตัว แล้วก็เครื่องเครื่องต้มป้ามี เครื่องแกงมี หัวหอมตำหอมป้าใช้อยู่สี่หัวใหญ่นะ แล้วก็กะปิ <coughs> กะปิ หนึ่งช้อนชาพูน แล้วก็เครื่องปรุงมี น้ำมะขาม น้ำปลา น้ำตาล ผงปรุง แล้วก็ ต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ลูกโดดนิดหน่อย จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะลูกโดดเนี่ย เดี๋ยว ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูป้าทำนะ น้ำเดือดแล้วละลายน้ำแกงจ้ะ กับข้าวโบราณทำง่าย ก็กินกันง่ายๆนะ น้ำแกง รอให้เดือดก่อนนะเดี๋ยวค่อย ค่อยมาใส่ปลาแล้วก็ได้ปรุงกันต่อ ป้าขอโทษนะไม่ได้ลงคลิปหลายวัน ป้าไม่สบายป้าป่วย ป้าป่วยป้าไข้ ยังไม่หายดีเลย จะใส่พริกลงไปเลย ลูกโดดนะ ลูกโดดใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ ส่วนมากก็จะไม่ได้ค่อยได้ใส่กันหรอก แต่พอคนกินเผ็ดไง มันจะจะไม่อร่อยไง แล้วป้าก็ ป้าก็จะปรุงรสเลยนะ เพราะว่าปลาทูเขาสุกอยู่แล้วไง ก็ใส่น้ำปลาลงไปเนาะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไปก่อนแล้วเราค่อยชิม มะขามนี่เตรียมไว้สองช้อนนะ มะขามข้นนะนี่สองช้อนนะ สองช้อนโต๊ะ สองช้อนตักแตงนี่แหละ สองช้อนนี้นะ แล้วก็ ผงปรุงจ้ะ ใส่ลงไปเลย ถ้าเป็นปลาสดเราต้องใส่ปลาก่อนนะ แต่นี่เป็นปลาสุกแล้วเราก็ไม่ต้องรอไง เราก็ใส่ลงไปก่อนเลย ปลาเราจะได้ไม่เละ ปลาก็สุกอยู่แล้ว ปลาอยากจะเอาไปล้างจะแย่แล้วปลาเนี่ย มันจับยากลื่น ใส่ปลาจ้ะ ปลาลงไป โอ้ย เดี๋ยวป้าขอปลาไป ล้างน้ำสักนิด ใส่ลงไปจ้ะ แล้วก็จะชิมรสนะ ชิมก่อน ถ้าไม่ได้เราค่อยเติม ใส่ซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่งจ้ะ เพิ่มความหอมหน่อย เดี๋ยวชิมใหม่ เดี๋ยวทียัง นี่ไงวะ เติมมะขามหน่อย อ่อนเปรี้ยวไปนิด นี่จ้ะ มะขามป้าเติมมะขามหน่อยนะ แต่ความเค็มป้ายังไม่ไม่เติมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อปลาทูเขาเค็ม พอเดี๋ยวเขาแช่สักพักเขาจะออกมันจะเค็มเรานะ ป้าก็จะเอาประมาณนี้นะ มันไม่ต้องออกเปรี้ยวๆเค็มๆเนาะ ต้มต้มส้มเนี่ยชื่อก็ต้มส้มนะต้องออกเปรี้ยวนำหน้านะ ช้อนฟองสักนิด ก็จะร้อยพริกสุกซะหน่อย พริกไม่สุกเดี๋ยวเราไปเคี้ยวแล้วจะฉุน จะสำลักไม่ใช่เหรอ น่ากินมาก ใส่ผักจ้ะ ต้นหอมนี่ มากน้อยแล้วแต่เราเลยนะ ป้าใส่ไปห้าต้นหกต้นเลยแหละ ต้นเขาไม่ค่อยใหญ่ไง หกต้นนะเนี่ย ต้นไม่ใหญ่ ไฟบ้านป้าแรงจริง ดีจนจะดับไปแล้วเนี่ย ดีทีก็ดับเลย เสร็จแล้วจ้าป้าประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว ต้มส้มปลาทูนึ่งป้ากับข้าวง่ายๆ บ้านๆ แต่ ร้อนๆเนี่ยซดน้ำแล้วคอโล่งดีนะ ถ้าชอบถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ